นี่ก็เป็น Daylight อีกรุ่นหนึ่งของ Pajero Sport นะครับ เป็น Daytime Running Light ตัวบาร์ พร้อมไฟเลี้ยววิ่งครับ ตัวนี้จะเป็นชิ้นงานแบบเดียวกับศูนย์นะครับ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Pajero Sport เหมือนเดิมครับ ปัญหาไฟ Daylight หน้าเหลืองขาด คลิปนี้เรามารีวิวส่งงานกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับ ไฟ Daylight Pajero อาการที่เห็นแบบในคลิปนี้เป็นเรื่องปกติของ Pajero รุ่นนี้นะครับ ก็ลูกค้าสามารถนำมาแก้ไขได้ครับผม รุ่นที่เราจะติดตั้งในวันนี้จะเป็น Daytime Running Light ตัวบาร์พร้อมไฟเลี้ยววิ่งนะครับ อันนี้คือสภาพโคมก่อนการติดตั้งนะครับ เราจะให้ดู ว่าภายในโคมนี้จะมีลักษณะเขม่าที่เกิดจากความร้อนของตัวหลอดนะฮะ มาเกาะอยู่ที่หน้าโคมไฟแล้วก็ตัวชิ้น defect โคมไฟ ทำให้ความสวยงามและความใหม่ ลดลงนะครับ ก็ในส่วนนี้ลูกค้านำมาติดตั้งกับเรา แล้วก็ทำการ แกะทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ สำหรับ Daylight ที่ติดตั้งใน Pajero รุ่นนี้มีอยู่หลายรุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแปะคลิปไว้ให้ในลิงก์นี้นะครับ ให้ลูกค้าดูว่าชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นสภาพ defect ที่เราทำความสะอาดให้ลูกค้าแล้วนะครับ จะดูใสปิ๊งแบบในคลิปนี้เลยครับ นี่ครับชัดเจนเลยเขม่าที่เกาะอยู่ที่ตัว defect ที่เป็นชิ้นพลาสติกเงาๆเนี่ยนะครับ ดูหมองเลยนะครับ ที่ยังไม่ได้ทำความสะอาดให้ลูกค้า อันนี้คือทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ จะใสใหม่อย่างนี้เลยครับ ทุกคันเราทำความสะอาดให้หมดนะครับ ราคานี้รวมทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ไม่ได้คิดเพิ่มเติมนะครับ สำหรับหลอดที่เรานำมาติดตั้งในส่วนของ Daylight Pajero รุ่นนี้เป็นหลอดที่มีคุณภาพ แล้วก็มีรับประกันให้ลูกค้านะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ เราลองมาดูกันอีกทีหนึ่งฮะ ก็ defect จะใสใหม่เลยนะครับ รวมไปถึงหน้าโคมด้วย ก็จะดูแตกต่างชัดเจนจากครั้งแรกที่มานะครับ ส่วนการติดตั้งของโคมไฟหน้า Pajero Sport ตัวนี้นะครับ อันนี้คือเราเช็คสภาพ ตัวโคมนะครับ เราใช้เครื่องถอดโคมไฟหน้าติดตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเสื้อโคมลูกค้าจะไม่ช้ำนะครับ ทำการเสริมกาวเดิมที่ร่องครับ จะไม่มีการนำซิลิโคนมาทาที่ตัวขอบโคมไฟหน้าครับ ครับ เรามาดูการทำงานของตัว Daytime Running Light รุ่นบาร์พร้อมไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบ recheck เหมือนตัวรุ่นอื่นนะฮะ ก็สตาร์ทรถปุ๊บไฟ Daylight ก็จะติดทันทีฮะ แต่รายละเอียดที่สำคัญและเป็นจุดเด่นของเจ้า Daylight ตัว Daytime Running Light ตัว บาร์นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ความคมชัดของตัวเส้นจะเหมือนกับศูนย์เดิมเห็นไหมครับ จะไม่มีรอยต่อของเส้นนะครับ จะไม่มีเป็นเม็ดเหมือนกับรุ่น Daytime Recheck Blue กับ White ครับ ก็ลักษณะไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบที่เห็นในคลิปนี้เลยครับ ก็ดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง แต่ข้อเสียของ ตัว Daytime ตัวนี้ก็คือ จะไม่ค่อยสู้แสงในเวลากลางวันเหมือนตัว Recheck Blue และ Recheck White นะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง Daylight สำหรับ Pajero Sport หรือว่ารุ่นอื่นๆ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ B&B Accessories xenon คลองถมเซ็นเตอร์ ศูนย์บริการติดตั้งไฟหน้ารถยนต์ทุกแบบทุกรุ่น ยินดีให้คำปรึกษาเกี่ยวกับไฟหน้าที่ไม่สว่างทุกรุ่นนะครับ สินค้ามีให้เลือกหลายเกรด สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook BB แล้วก็ช่อง YouTube Channel ด้วยนะครับ รายละเอียดการติดต่อเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เพจผมแปะไว้ที่ใต้ลิงก์นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนกันก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ